สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารมอเตอร์ไซค์จากทางญี่ปุ่น นั่นคือค่าย Honda ในการพัฒนา Honda CL สองห้าศูนย์ Birch Secret Story ข้อดีในการพัฒนา REBEL ให้เป็น Scrambler CL ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะมาสัมภาษณ์นักพัฒนา CL ทั้งสองท่าน ท่านแรกได้แก่ คุณโคซุกะ และท่านที่สอง คุณยามาซากิ สมาชิกผู้พัฒนา CL สองห้าศูนย์ เกี่ยวกับตอนหนึ่งระหว่างการพัฒนา ให้ความสนใจกับความหลงใหลในการพัฒนา CL ทั้งสองท่าน มีส่วนร่วมในการพัฒนา REBEL ซึ่งเป็นพื้นฐานของ CL ในปัจจุบัน นายโชได ยามาซากิ นักพัฒนาด้านซ้ายมือ ทำงานในส่วนของงานช่าง ส่วนพัฒนาผลิตภัณฑ์ ฝ่ายผลิตภัณฑ์ และสำนักงานธุรกิจจักรยานยนต์และผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า ท่านที่สอง นายโชได ยามาซากิ ด้านขวามือ ทำงานในส่วนของสำนักงานใหญ่ ธุรกิจจักรยานยนต์และผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า ผมอยากทำให้มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์ Scrambler คุณโคซุกะกล่าว แม้ว่าจะเป็น Scrambler แต่แนวคิดของการทำให้มันง่ายต่อการขับขี่ ดูเรียบง่าย และราคาไม่แพงเหมือนกับ REBEL นั่นคือสิ่งที่คุณโคซุกะ หัวหน้ารักษาการหัวหน้าโครงการกล่าว REBEL ได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะมอเตอร์ไซค์สไตล์ cruiser รุ่นใหม่ ที่คุณสามารถขี่และเข้ากับมันได้โดยง่าย และกล่าวกันว่า CL สืบทอดความงามมาจาก REBEL นั่นชัดเจนตามสไตล์ของเรา แนวคิดของมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ง่ายและสนุก ซึ่งต่างจาก Honda รุ่นอื่นๆ จนถึงตอนนี้สามารถพัฒนาได้โดยไม่ต้องใช้ REBEL และเราสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะทำสิ่งนี้ด้วยสไตล์ Scrambler และการพัฒนา CL ก็เริ่มต้นขึ้นด้วย ดี เอ็น เอ ของ REBEL เราต้องการสร้างโมเดลที่เป็นมิตร เข้าถึงได้ง่าย และปรับตัวเข้ากับรถได้ง่าย ด้วยเหตุผลนี้ เราจึงฟังเสียงของผู้ใช้โดยตั้งคำถามว่า คุณอยากให้มันเป็นแบบไหน บางคนบอกว่าอยากให้นั่งสบายกว่านี้ และคนอื่นๆบอกว่าอยากให้มันเปิดเบาะได้ง่ายและสะดวก สิ่งที่สำคัญในการพัฒนา CL คือการสร้างจักรยานยนต์ที่ขี่สบาย จากนั้นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริง ซึ่ง REBEL ไม่มี เช่น ที่ยึดหมวกกันน็อก พื้นที่วางอุปกรณ์ อี ที ซี ในรถ และเบาะที่นั่งเปิดปิดได้ เพื่อให้ง่ายต่อการขับขี่ ไม่เพียงแต่ระยะยุบของช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลัง จะมีระยะที่เพียงพอเท่านั้น แต่ยังมีการตรวจสอบ ปรับปรุง ตั้งค่า พัฒนาเครื่องยนต์ให้สมกับเป็น ซี แอล อีกด้วย ครั้งนี้เราใช้ ดี เอ็น เอ ของ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล สำหรับพัฒนา ซี แอล แต่นี่เป็นแนวคิดที่เกิดจากการทดสอบหลายครั้งของเรา เพราะเราต้องการพละกำลังของเครื่องยนต์ที่มากขึ้น ในช่วงรอบต่ำและรอบกลาง ไม่เพียงแต่ขี่ง่าย แต่ยังมีสไตล์แบบ Scrambler อีกด้วย คุณยามาสกิ ผู้รับผิดชอบจากแผนกออกแบบพูดถึงเรื่องนี้ ผมต้องการรักษาระยะองศาเบาะที่นั่ง ที่สามารถยืนตรงได้ในแนวนอน และผมต้องการให้มันสวยงามและลงตัว แม้ว่าโครงจะโล่งเนื่องจากการปรับแต่ง ดังนั้นผมจึงให้ความสำคัญกับส่วนเชื่อมของรางเบาะ ลูกค้าชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับความสูงของที่นั่งเป็นอย่างมาก วงเล็บไซส์เอเชีย ดังนั้นเราจึงทำงานอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจว่าความสูงของเบาะนั่งจะน้อยกว่า แปดร้อย มิลลิเมตร ในขณะที่เป็นไปตามข้อกำหนดที่เราตั้งไว้ การแสวงหารูปแบบที่เหมือน Scrambler ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทีมพัฒนาจึงให้ความสำคัญไม่เพียงแค่รูปทรงของเฟรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรูปทรงของตัวถังด้วย สำหรับรุ่นเปลือย ตัวถังคือหน้าตาของมอเตอร์ไซค์สไตล์ Scrambler ดังนั้นเราจึงเน้นที่รูปทรง และปิดท้ายด้วยรูปลักษณ์ที่โค้งมนสไตล์ Scrambler ที่เราคิดไว้ เรียบง่าย สวยงาม สะดวกสบาย และขี่สนุก ซี แอล สองห้าศูนย์ เต็มไปด้วยความปรารถนาในการพัฒนาของทีมงาน ที่จะให้คุณเพลิดเพลินไปกับมอเตอร์ไซค์ของเรา ที่เราพัฒนาเพื่อคุณ เรายินดีถ้าคุณสามารถใช้จักรยานยนต์คันนี้ เป็นโอกาสในการขยายความเป็นไปได้ของคุณนั้น คือการคัสตอม เพิ่มเติมในสไตล์ของคุณเอง ในแบบที่คุณชื่นชอบ โปรดเพลิดเพลินกับ ซี แอล Worlds ที่เราพัฒนาขึ้นเถอะ คุณโคซุกะกล่าว และสุดท้ายนี้เราหวังว่า ซี แอล จะเป็นประตูสำหรับคนที่ตกหลุมรักมอเตอร์ไซค์สไตล์ Scrambler ดังนั้นเราจึงสร้างมันขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจของเรา ขอให้คุณสนุกไปกับมัน และขยายโลกของคุณออกไปกับ Honda CL สองห้าศูนย์ ขอบคุณครับ คุณยามาซากิกล่าวปิดท้าย ครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวสารจากนิตยสารญี่ปุ่น เกี่ยวกับการพัฒนา Honda CL สองห้าศูนย์ Scrambler ที่มีทั้งเพื่อนๆชอบ และไม่ชอบรูปลักษณ์ของมัน แต่อย่างไรก็ตาม มันสามารถ custom เป็นสไตล์ของเพื่อนๆได้ ขอให้คุณสนุกไปกับการปรับแต่ง และขับขี่ให้สนุกกับ Honda CL สองห้าศูนย์ Scrambler ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ